แมวโดนแกล้งอะน่าสงสารจังเลย เออทำไมน่าสงสารอย่างนี้ฮะ เออโอ้โหโอ้โห โอ้แมวบอกว่าเหม็นปาก แมวบอกว่าเหม็น เหม็น
ปากแมวเหม็นกว่าปากคนอีก กินอะไรไปอ่ะ กินป่าช้าเปล่าวะ
เอ๊ะ ใครเหม็นบอกว่าโอ้โห บอกเฉาก๊วยบอกว่าเหม็นปากพี่บอลนะ เหม็นปากพี่บอล เออ
พี่อ่านคลิปเพื่อ
เอออย่าถ่ายลงนะ
<laughs>